สวัสดีครับอยู่กับผม Talkative Channel นะครับ ก็กลับมาครั้งสำหรับที่เราจะมาพูดถึงเรื่อง Angel of Death กันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปพูด Happy Halloween เนี่ยครับทุกคน วันนี้วันที่ 31 ตุลา ซึ่งก็คือวันฮาโลวีนนั่นเอง โดยเราจะมาพูดถึงเรื่อง Angel of Death กันในส่วนของแบบลักษณะตัวละครนะครับ ซึ่งที่ผมจะพูดก็คืออายุ วันเกิด กรุ๊ปเลือด ส่วนสูง แล้วก็ลักษณะทางกายภาพนะครับ โอเค โดยเราเริ่มกับคนแรกเลยครับ พระเอกของเรา แซคหรือชื่อเต็มก็คือไอแซคฟอสเตอร์นะครับ โดยแซคเนี่ยอายุที่ประมาณ 20 ปีนะครับ วันเกิดก็คือเกิดวันที่ 24 เดือนมิถุนายนกรกฎาคมนะครับ ขออภัยด้วย กรุ๊ปเลือดก็คือกรุ๊ปเลือด B สูง 186 เซน ถ้าแปลงเป็นฟุตก็คือ 6 ฟุต 1 นิ้วนะครับ ดวงตาของแซคเนี่ยก็คือตาข้างขวาจะเป็นสีดำ ส่วนตาข้างซ้ายจะเป็นสีทองนะครับ ส่วนสีผมของไอแซคฟอสเตอร์เนี่ยก็คือเป็นสีดำหมดเลยนะครับ งั้นต่อคนที่2นะครับก็คือ rey หรือชื่อเต็มก็คือ Rachel Gardner นะครับ อายุอยู่ที่ 13 ปี เกิดวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ กรุ๊ปเลือดก็คือกรุ๊ปเลือด AB นะครับ ส่วนสูงเนี่ยก็คือถ้าเป็นหน่วยเซนติเมตรก็คือ 156 เซนติเมตร ถ้าหน่วยฟุตก็คือ 5 ฟุต 1 นิ้วนะครับ ในส่วนของสีผมของ Rachel Gardner เนี่ยก็คือมีผมออกสีบลอนด์นะครับ ส่วนดวงตาจะมีเป็นดวงตาที่มีสีฟ้านะครับ งั้นต่อคนที่ 3 เลยครับก็คือเอ็ดดี้นะครับ หรือชื่อเต็มก็คือเอ็ดเวิร์ดเมสันนะครับ ชื่อที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็จะบอกชื่อเต็มทุกตัวในเรื่องด้วยนะครับ ก็มาต่อกันกับเอ็ดดี้นะครับ ก็คืออายุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 ปี โดยวันเกิดก็คือวันที่ 30 เมษายนนะครับ กรุ๊ปเลือดของเอ็ดดี้หรือเอ็ดเวิร์ดเมสันเนี่ยก็คือกรุ๊ปเลือด A ส่วนสูงก็คือ 154 เซนติเมตรครับ แต่ถ้าแปลงเป็นหน่วยฟุตก็คือ 5 ฟุตถ้วนๆเลยครับ ส่วนของสีดวงตาเนี่ยจะมีตาสีเขียวทั้งสองข้างนะครับ ส่วนสีผมเนี่ยก็คือจะเป็นสีแดงอมน้ำตาลครับ หรือเรียกว่าสี ginger ก็ได้ครับ มันก็มาต่อคนที่ 3 เลยนะครับ ซึ่งก็คือแดเนียล ดิเคนนะครับ คือชื่อเต็ม ชื่อย่อที่คนรู้จักก็คือแดนนี่นะครับ Danny เนี่ยเกิดวันที่ 2 กันยายนนะครับกรุ๊ปเลือด A ส่วนสูงก็คืออยู่ที่ประมาณ 179 เซนติเมตรนะครับ ก็คือถ้าแปลงเป็นหน่วยฟุตประมาณอยู่ที่5 ฟุต 10 นิ้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น คนที่ค่อนข้างสูงเลยครับ แต่ก็ไม่เท่าแซกของเรานะครับ โดยแดนนี่เนี่ยจะมี สีของผมของแดนนี่เนี่ยจะเป็น สี เขียวเข้มนะครับ หรือก็คือสี olive green นะครับ โดยดวงตาเนี่ย ข้างซ้ายจะเป็นดวงตาสีเทานะครับ ส่วนข้างขวาเนี่ย ข้างขวาของแดนนี่เนี่ยจะมีดวงตาอยู่ 2 ดวงนะครับ ตาดำก็คือจะเป็น สีแดงกับสีเขียวนะครับ งั้นก็ตอบคนที่ 4 เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็คือเคที่ หรือชื่อเต็มก็คือแคทเธอรีนวอร์ดนะครับ ซึ่งเคที่เนี่ยจะเป็น คนที่เกิดวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ หรือก็คือ 25 ของเดือนนี้นั่นเอง เลือดกรุ๊ป O นะครับ โดยส่วนสูงเนี่ย ก็คือ 166 เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เคที่เนี่ยได้ใส่รองเท้า ส้นสูงของเคที่ไปเนี่ย ซึ่งเขาจะใส่อยู่ตลอดเวลา จะสูงอยู่ที่ประมาณ 174 เซน หรือก็คือประมาณ 5 ฟุต 8 นิ้วนะครับ โดยสีผมของเคที่เนี่ยก็จะเป็นสีบลอนด์นะครับ แต่ตรงปลายข้างล่างจะเป็นออกสีชมพูนะครับ ดวงตาก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีตัวละคร ดวงตาสีกับผมเนี่ยสีคล้ายๆกันเยอะมากเลย ตาเขียวกับผมสีบลอนด์เนี่ย ก็ ไปต่อกันครับกับคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็คือเกรย์นั่นเองนะครับ หรือชื่อเต็มของเกรย์ก็คืออับราฮัมเกรย์นะครับ โดยเกรย์เนี่ยจะมีหน้าที่เป็นบาทหลวงในตัวคุกนี้นะครับ ซึ่งเป็นคนที่นำนักโทษทุกคนเข้ามาอยู่ในคุกนี้เลย ซึ่งตัวละครที่สำคัญมากนะครับ และมีความเป็นปริศนามากที่สุดในเรื่องด้วยครับ เพราะว่าอายุเนี่ยเราไม่รู้ครับกรุ๊ปเลือดก็ไม่รู้ วันเกิดเราก็ไม่รู้ ส่วนสูงเราก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาสูงเท่าไหร่ สิ่งที่เรารู้มีแค่ชื่อเต็ม ชื่อ แล้วก็ดวงตาซึ่งมีสีขาวนะครับ ก็คือขาวทั้งดวงเลย ในตาก็ไม่มี ในส่วนของสีผมเนี่ยก็คือสีดำทั้งหัวเหมือนกับไอแซคนะครับ ซึ่ง ตัวของเกรย์เนี่ยจะเป็นตัวที่ข้อมูลอย่างที่ผมบอกว่าน้อยมากนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังถ้าผมรู้ผมจะมาพูดใหม่นะครับ ว่ามันมีเป็นยังไง ในส่วนของแบบวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น part แยกไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง เนี่ยครับสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้ก็น่าจะหมดลงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอ้อแล้วก็ก่อนจะไปนะครับ ผมขอแจ้งไว้ก่อนว่าที่คลิปนี้มันสั้นไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คือช่วงนี้ผมใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ผมก็อาจจะแบบทำคลิปยาวๆไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ลงบ่อยนะครับ บวกกับว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยผมต้องมีแข่งกีฬาด้วยครับทำให้อาจจะไม่มีเวลามาถ่ายคลิปในช่วงเดือนนั้นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับงั้นก็ ได้เวลาจบคลิปจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ Subscribe ก็ยิ่งดีนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรอดูว่ามีคลิปอะไรบายไว้คุยกันใหม่